บริษัทเซนทันพัฒนานจำกัดประหาชนเบอร์หนึ่งอสังหารรมซับไทยและผู้บริหารศูนย์การค้าเซนทันทั่วประเทศสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่เซนทันเวิล์แบงค์ข้เข้า,ขา,ขาทาว2025 The Original The World, และเซนท a l w ว r l ์ l แลนด์มาระดับโลกหนึ่งเดียวใจกลางกรุงเทพทาวน s q แควร Asia. อ f a เอเชียตอกย้ำความเป็น world entertainment c u ้า d ดาวอันดับหนึ่งตลอดการตอ่อเนื่องกว่า2ทศวรรษผลทับศิลเป็นนักร้องนักแสดงกว่า100ชีวิตแสดงคอนเสิร์ตสนุกอนสส็อปและปักหมุกฉลองข้าวดาวพร้อมกันในงานสันทจนโรเบิร์ตแบ,บงคข้าวดาว2025 The Original ผลิตก,กำลังพันธมิตรภาพรักและเอกชนชั้นนำ พร้อมพาผู้คนนับแสนร่วมบันทึกวินาทีประวัติศาสตร์สมงท้ายปีเก่าต้องรับปีใหม่2025ท่ามกลางบรรยากาศสติง้งแดจุุดผู้กว่านับหมืนนัด ไวสิตเดเวเรชั่นของประเทศไทยอย่นครับอนเลยต้องต้องต้องในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับก็กร่าบขอบคุณอ่าสนันทัฒนานะครับที่จัดการเข้าวดาม,มาอย่างต่อเนื่อง20ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับเราจะไม่สามารถมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลยถ้าไม่ได้รับการร่วมมือจอากกลุ่มเส้นทาพัฒนาแล้วก็ภาคเอกชนภาครัฐนะครับทางสถานีตำรวจทุกๆสถานีที่มา,ออาคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนกักท่องเที่ยวครับที่จาะประนนี้เรามองว่าการจัดงานเส้นทางพการจะช่วยผลักดันในเรื่องเสร็จเป็นหงว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยในบ้างก็จริงๆแล้วตรงนี้เป็นแรงบาล ควายที่เป็นเียร์ในชื่ออะไรไปดูจะเป็นสปอร์เดียปีหน้าก็ถือว่าจะเป็นมีควายในทุกตลาดที่จะกลับมาอย่างประเทศไทยด้วะครับในส่วนของการเซ็นท่าเนวัะครักิจกรรมวันนี้ความพิเศษจะมีอะไรบ้างครับครับจริงๆแล้วปีนี้ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่าเรียนนะครับเออเราก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่24นะฮะก็เป็นถือเป็นแลนด์มาร์คเข้าดาวอันหนึ่งของประเทศ นะฮะจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์นึงนะฮะเราทำกับอาร์ทอยเป็นครั้งแรกในโลกนะครับแล้วก็มีศิลปินศิลปินไทยใหม่ๆมากมายเลยนะฮะก็ถือเป็นเซปิ้งโตนของศิลปินด้วยนะครับนอกจากจริงๆนอกจากเซ็นเตอร์เวิร์แล้วเนี่ยเราทำ17ที่ร่วมกับทางภาครัฐแล้วก็ทางทางการท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็กระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศนะครับก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากทำต่อไปครับ เชิญเชิญเชิญนักเตะครับครับคือปีนี้เนี่ยเราพยายามเชิผพักดัานศิลปินคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกงานเข้าเดาครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือเรื่องของอาร์ตทอยเนี่ยเราเอาอาร์ตทอยเข้ามาเป็นดิจิทัลนะฮะแล้วก็ที่สําคัญคือว่าที่เซนต์เทเวิร์ดเนี่ยเวทีสถานที่นะฮะจุคนได้มากกว่า2 5 0 0 0 0คนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะความปลอดภัยทั้งทางตำรวจนะฮะทาง ทั้งการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแล้วก็ช่วงช่วงวันเที่ยงคืนที่จะมีโรบเซนเซชันนะฮะมีทีเด็ดลองดูนะฮะว่าเราจะเอาใครมานะครับ นะคนไทยคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเที่วแลกีฬาแล้วก็ในนามของรัฐบาลไทยครับก็กลับสวัสดีปีใหม่2568กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปังปีที่เฮงขอให้ทํามาค้าขึ้นแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอปลอดภัยครับสวัสดีปีใหม่2568ครับขอบคุณนะครับ<อ>ได้ครับ